ตอนที่ 46 ออกกำลังกายทั้งตัว เจ้าคิดว่ายังไง อย่างน้อยก็1 ชั่วโมงได้แล้วล่ะครับณคฤหาสน์โตกุงว่าในโลกแห่งการกีฬาอาชีพความทันสมัยของการฝึกฝนเป็นสิ่งจำเป็นแม้แต่ในวงการซูโม่อาชีพเองก็ไม่มีข้อยกเว้นในโลกของซูโม่ก็มีนักซูโม่จำนวนไม่น้อยเน้นไปทางการฝึกยกน้ำหนักแต่วิธีการฝึกอันเก่าแก่โบราณอย่างการทำชิโกะเทปโปและซูริอาชิสิ่งเหล่านั้นกลับยังไม่ได้เสื่อมหายไปไหนแต่ชิโกะแบบนี้นะทั้งทำได้สูงระดับนั้นทั้งยังค้างไว้ได้เป็นเวลานานอีก คินริวคิดว่าเขาทำอะไรอยู่ คงเป็นการฝึกแทนที่จะเป็นการทำซูริอาชิครับแต่ความเข้มข้นของการใช้พลังงานมันห่างไกลเกินกว่าจะทำซูริอาชิจะเทียบได้ถ้าจะเปรียบเทียบได้กับบางสิ่งมันก็คงจะคล้ายคลึงกับท่าฝึกหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ของจีนอย่างท่านั่งม้าท่านั่งม้าแหละมันเป็นรูปแบบหนึ่งของการฝึกคงที่สลับใช้ในการเสริมสร้างความแข็งแรงที่จำเป็นกับศิลปะการต่อสู้ประเภทนั้นๆซึ่งคุณจะไม่สามารถได้รับมันจากการฝึกกล้ามเนื้อแบบปกติได้ยังไงก็ดีถึงผมจะบอกว่ามันเป็นการฝึกคงที่แต่มันเป็นเพียงลักษณะที่มองเห็นจากภายนอกเท่านั้นยิ่งหมุนเร็วก็ยิ่งดูเหมือนหยุดนิ่งการเคลื่อนไหวของเขาในตอนนี้ทั้งแม่นยำทั้งยุ่งเหยิงและทรงพลังที่สุดมวลกล้ามเนื้อทั้งหมดของเขาถูกใช้งานอย่างสุดกำลังอยู่ตอนนี้นั่นคือสิ่งที่ฉันได้รับการบอกเล่ามาจากเรือนสวนของสุคุเนะนะความสมดุลเข้าขั้นสมบูรณ์แบบฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจการฝึกของสุคุเนะอยู่ดีก็อย่างเช่นแขนที่งออยู่เล็กน้อยของเขากำลังออกแรงดึงอย่างสุดแรงในเวลาเดียวกันเขากำลังออกแรงผลักอย่างสุดแรงอยู่ด้วยด้วยวิธีเดียวกันที่ส่วนขาของเขาออกแรงดันพื้นไว้อย่างสุดแรงพร้อมๆกันนั้นเขาก็กำลังออกแรงยันตัวไว้อย่างสุดแรงและแน่นอนมือของเขาก็กำลังออกแรงจับอย่างสุดแรงและคลายออกอย่างสุดแรงด้วยเช่นกันยิ่งไปกว่านั้นยังมีอีกเหรอแขนและขาของสุคุเนะกำลังคดเคี้ยวเบี้ยวบิดกันไปมาอย่างสุดแรงเข้ามาหาสู่ตัวเขาและกำลังห่างไกลจากตัวเขาในเวลาเดียวกันนั้นด้วยมันเป็นการออกกำลังกายทั่วทั้งตัวที่เข้าขั้นสมบูรณ์แบบการประลองที่แท้จริงคือวันพรุ่งนี้อุ่นเครื่องเท่านี้ในวันนี้คงพอนี่คืออุ่นเครื่องเหรอเผลอบอกเรามาแล้วนะว่าเธอคาดหวังอะไรจากการเข้าสู่การประลองฝีมือในครั้งนี้เนี่ยว่ามันชัดเจนจนไม่ต้องมีคำอธิบายอะไรสักขนาดนี้ฉันปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะประลองความแข็งแกร่ง